อ่า สวัสดีครับ อยู่กับเราในช่อง Family ศรีทับไทยนะครับผม วันนี้เราเราเดินทางมาถึงแล้วนะครับ วัดจันทร์กระเพาะนะครับ พ่อแม่ เอฟ ซี ก็มารอต้อนรับกันล้นหลามครับวันนี้นะครับผม อ่า เดี๋ยวเราดูบรรยากาศหน่อยนะครับ โอ้ประตูมาแล้ว อ่าครับผม
โอ้ก็หล่อโมกแรงเกินก็เลยแล้วสุดหล่อ
สวัสดีค่ะ
แม่แม่ เอฟ ซี นะครับ มารอต้อนรับครับผม
ว้าวเห็นบ้านไทยก็มีแหง
อ่าพี่มงคลลงมาเร็วลงมา
ไอ้หนุ่มเที่ยวเสน่ห์มาขอกอดหน่อยเร็ว
อ๋อมาให้กอดได้เร็ว มาแล้วครับ สวัสดีครับคุณแม่ ครับผม
มาอยู่อยุธยา
โอ้ครับแม่มากับใคร
ได้แฟนอยู่เนี่ย เนี่ยอยู่บางไทรเองอยู่ใกล้ๆก็เลยมา
อ๋อครับผมโอ้ใกล้ๆโอ้ครับผมคุณแม่อะไรครับนี่
กันยาจ้ะ
คุณคุณแม่กัญญาครับผมครับขอบคุณมากครับ
อ่า
ครับ
ดูคลิปอยู่ว่า เออ เขามาใกล้ๆก็เลย
ครับผม
ดูในนั้นทำไมตัวใหญ่
ไหนครับ
มาดูตัวจริงก็ตัวเล็ก
อ๋อผมบอก <laughs> ครับไม่ใหญ่เท่าไหร่ละครับผม อ่ะไปจับช้างได้นะครับคุณแม่ไป อ่ามาแล้วสิริมงคลครับสิริมงคลมา
ท้องกัน
ได้ได้ครับผม
ไอ้ขาเป็นยังไงบ้างหนองอ่ะ
ก็
ดีขึ้นใช่ไหม
ดีขึ้นอยู่ครับผม ครับ
นึกว่าจะ ไม่ได้มาแล้ว
ใช่ใช่
ใจใจหายนะตอนที่ลุกไม่ขึ้นภายงามต้องเอาขึ้นอ่ะ
ครับผม
ดูในคลิปว่าเขามาวัดจันทร์ก็เพาะอยู่บางไทรเองใกล้ๆเนี่ย
ใจหาย
ครับ
หาน้ำ
ไม่เอาไปจอดตรงไหนก่อนไปตรงนั้นเหรอ
เดี๋ยวเอาไปลงน้ำกันพี่พึ่ง
อ๋อไปลงน้
ครับ
รู้สึกว่าจะเอาน้องลงช้าจังเลยนะ
อ้าวเร็วๆหน่อยเร็ว ไทยงาม ครับไทยงามครับ ลงมาเร็วสุดรอเร็ว อากาศร้อน
กล้วยเต็มเลย
ครับเดี๋ยวเอาลงครับผม
ทั้งเขากินหัวปีไหม
กินเหมือนกันครับ
เต็มเลย
ครับผม
หลังรถอะโอ้โหแบบเป็นรถบรรทุกเลย
ขอบคุณคุณแม่มากครับครับ
วันนี้ แล้วก็มีอ้อยมาหน่อยนึง
ได้ครับได้ อ่ามาเร็วมาไหว้แม่แม่ก่อนเร็วสุดรอเร็ว
จริงเนี่ย
อ้าว ที่จุยเป๊ะเลยละ อ้าว
ตอนนี้ก็มาถึงที่วัดจันทร์กระเพาะแล้วนะคะ ก็อาบน้ำนะคะ อาบน้ำให้พี่มงคลนะคะ ก็แม่แม่มารอต้อนรับลูกชายทั้งสองนะคะ เยอะมากเลยนะคะ วันนี้ อาบน้ำชื่นใจเลยนะคะ อาบน้ำชื่นใจเลย เดี๋ยวจะแต่งหล่อนะคะ แต่งหล่อให้แม่แม่ อาบน้ำให้คนหล่อก่อนนะ ใจเย็นจะไปไหน ต้นไม้ทางนี้เยอะแยะเลย แม่แม่มาเยอะเลยนะคะ โอ้เขาจะไปเข้ากล้องไลฟ์ พายงามมาถึงแล้วนะคะ ที่วัดจันทร์กระเพาะนะคะ แล้วก็อาบน้ำนะคะ มีน้ำให้อาบนะคะ เย็นชื่นใจนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดจันทร์กระเพาะอำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานีนะคะ จะพักค้างคืนที่นี่หนึ่งคืนนะคะ อาบน้ำให้ลูกชายสุดหล่อก่อนนะคะ นี่คนหล่อคนหล่อ เอาอะไรอยู่บนหัว <laughs> งามงามกินงามกินโออิชิมาเหรอลูก อะไรอยู่บนหัวช้าง เอาออกดิ ไพงามไพงามคะแม่แม่มารอเยอะเลย เดี๋ยวแต่งตัวหล่อๆนะ แต่งตัวหล่อๆให้แม่แม่ถ่ายรูปนะครับ อ้าวควานหันมายิ้มหน่อยเด้อดิ โอ้ยควานเพื่อชีวิตแท้ โอ้ยหล่อจริงๆ โอ้ย ก็หล่อแซงพ่ออะ พ่อน่ะรุ่นเก่าแล้ว นี่เขารุ่นใหม่ โอ้ ค่ะ ตอนนี้ก็ได้อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ๆก็ มีผลไม้มาฝากลูก ลูกชายทั้งสองด้วยนะคะ มีแอปเปิลมีอะไรมาฝากกันเยอะแยะเลยค่ะ ลูกชายเราอิ่ม อิ่มแน่นอนนะคะ นอกจากอิ่มใจที่แม่ๆมาหาแล้ว ก็ยังจะอิ่มผลไม้นะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ใบตองจากที่ไหน
ภาคกลางจะอร่อยกว่าภาคอีสานนะครับ
สงสัยจะคิดซ้ายเนี่ย อ้อยยัง
มีอะไรกินเอ่ย
อ้อยไม่เอาเลย แข็ง เนาะไม่เอาเลย
แอปเปิลมาเป็นลังเลยค่ะ ดูนะคะแอปเปิลมาเป็นตะกร้าเลย
แย่งกันยายแย่งกันยาย
อันนี้คือบรรยากาศนะคะ บรรยากาศที่แม่ๆได้มารอรับลูกชายนะคะ นี่นะคะ เยอะมากเลยนะคะ เยอะมากเลยนะคะ วันนี้แม่ๆมารอรับลูกชายนะคะ ดีใจจังเลยนะคะที่แม่ๆมา เอ่อช่อง Family สีทับไทย บ้านสีทับไทยนะคะ ขอบคุณแม่ๆที่มาต้อนรับนะคะ
เราจะไปถึงเช้าแล้วเช้าตอนเช้าเขาจะกลับ หัวโหลพี่เลยนะ ไอตัวละสิบแปด
พี่สิริมงคลนะคะ ให้บริการแม่วราพรนะคะ
ไปยุ่งปั๊ม
ดูดูตาเขาดูดูดู คุณไหวไหม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้ เอ่อ น้องใบหม่อนนะคะ นั่งอยู่บนพายงามนะคะ แล้วก็คุณแม่วราพรนะคะ ได้นั่งอยู่บนหลังพี่มงคลนะคะ นะคะ เดินคู่กันเลยนะคะ สองหนุ่มหล่อนะคะ
สวัสดีค่ะแม่จีบสวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะสองหนุ่มคู่หูดูโอนะคะ ได้อยู่ที่วัดจันกระเพาะ อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็ได้ให้บริการคุณแม่วราพรนะคะ นั่งบนหลังพี่มงคลนะคะ คุณแม่ได้มาหาลูกแล้วนะคะ กดไลค์หน่อยค่ะ ลูกใบหม่อนลูก ก็ เป็นคุณแม่วราพรกับน้องใบหม่อนนะคะ ลูกสาวพี่เปิ้ลนะคะ นะคะ ดูสองหนุ่มเดินอย่างหล่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่รัตนา
คุณแม่ชื่นใจไหม สวยจังเลยคุณแม่ เดี๋ยวต้องมุมนี้ เออนี่สวยจังเลย
นี่ยังไม่ใช่งานแห่นะคะ แต่ว่ามีขบวนเหมือนแห่
อ่ะ อ่าใช่ตอนนี้เราเดิน เรากำลังจะเดินไปหา เอฟ ซี นะคะ วัดจันทร์กระเพาะสามโคกปทุมธานีค่ะ
ตอนนี้กำลังเดิน
ค่ะ เชือกแรกคือพี่สิริมงคลนะคะ กับคุณแม่วราพรนะคะ ริมแม่น้ำนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยเจ้าลูกชายพายงามนะคะ ไปไปไปดิเดินไป นี่ริมแม่น้ำค่ะ ชิดหน่อยเด้อชิดหน่อย สวยจังเลย ไม่ ไปเลยลูกพายงามไปเลย ไปหมอนยิ้มหน่อยลูก ควานจ๋า ควานจ๋า น้องมาแล้ว อันนี้คือเป็นบรรยากาศแม่ๆนะคะ ที่มารอต้อนรับลูกชายนะคะ นี่แม่ๆนะคะ
ขอบคุณพี่ใหม่ครับ เป็นมืออะไรให้นะครับ
อ่ะแม่ๆ
อ้าวขอบคุณขนมจีนจาก
ขอเสียงหน่อย
ครับนั่นทางนู้นครับอ่าประตูประตู อ่าโอเค เอายืนคู่กันหน่อยเร็ว
ฮะ
โอ้บอกสารเจ้าพ่อก่อนอ่ะสาธุเด้อเจ้าพ่อเอ้ยเนี่ย
ฮะ
ลูกหลานเดินทางมาเด้อให้เป็นสิริมงคลเด้อวันนี้ขอพักขออาศัยขอนอนหนึ่งคืนเด้อสาธุเด้อ
ฮะฮะ
ฮะ
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป
เออเอาพูดสิ
อ๋อได้ได้ ครับวันนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ ครับแม่ เอฟ ซี ก็มากันเยอะครับวันนี้นะครับ ครับคุณแม่ครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
ปลื้มใจแทนเลยพี่จีบเนาะ
นี่คือบรรยากาศในวันที่พวกเรามาพักที่วัดจันทร์กระเพาะและแม่แม่ เอฟ ซี มาต้อนรับนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
แบบมินิมินิก่อนนะคะ
นี่คุณแม่วราพรนะคะ
ถึงใจไหม
ได้ได้ครับรอ
อุ้ยโทษค่ะ
ผู้ใหญ่ถอยก่อนแม่เอาอีกค่ะแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเขากอดก่อนกอดก่อนกอดก่อน กอด โอเค กอดก่อนกอดก่อน
อ้าว
หางาม ถอยออกก่อนถอยออกก่อนถอยออกก่อน อ๋อเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แป๊บนึงแป๊บนึงลูกชายเสียวเรื่องเสียวเรื่อง หน้ามืด แม่เดี๋ยวไป คุณแม่คะคุณแม่คนนี้ออกก่อนค่ะ ออกก่อนค่ะแม่ออกก่อนค่ะออกก่อนค่ะ ได้แล้วค่ะไปเลยคนต่อไปผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน นะนางงาม โอเคถ่ายแม่นุช
เออกอดดีๆเย้ หนุ่มๆกอดดีๆครับ
อะไรเรียบร้อยค่ะไปค่ะไปเดี๋ยวขอแม่คนนี้ก่อน้
เย กรุณาเนี่ยจริงฮะ
เอาทีละคนค่ะ โอเคค่ะแม่เสร็จแล้วค่ะอ้าวแล้วกล้องแม่อยู่ไหนอะแล้วกล้องแม่คนนี้อยู่ไหน
เฮ้ยเมื่อกี้หนูยังไม่ได้รูปเลย
ถอยหลังด้วย
เอาดูระวังกันนึกขึ้นไหมแม่
แม่กันอยู่ไหนเดี๋ยวกล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่หนึ่งสอง
อ่า อันนี้แม่การนะคะ
เอาออกเลยออกเลย
แม่การในอยุธยาอ่าออกมา
ออกเลยเร็ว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 
อันนี้แม่อะไรคะนี่
แม่เล็กค่ะแม่เล็กค่ะแม่เล็กวันเพน
อันนี้ อัน อ่ะ อ่ะแม่เล็กวันเพ็ญต้องขานนะคะต้องขาน
ไปค่ะเสร็จแล้วค่ะ
แม่เร็วๆแม่เข้ามาเร็ว
มามาเร็วเร็วแม่สายพินเร็วเร็ว
แม่เลยแม่เลยคุณแม่สายพิน
เร็ววนไม่ได้สักที เสร็จแล้วค่ะน้องบอลเข้าน้องิบอลเข้าเร็วเร็วหนึ่งสองสาม
อันนี้คุณแม่สายพ น อ่าน้องมนอ่าเร็ว
หมดได้แล้วเหรอ
อ่าคุณแม่มาเลยค่ะ คุณแม่
มาเลยเร็ว
อันนี้คุณแม่อะไรคะ ต้องขานชื่อ
หนึ่งสองสาม
คุณแม่จิรมนแม่ติ๊ก
โอเคเสร็จแล้วค่ะ พี่กิ่งแล้วหนึ่ง
เอาเร็วเร็วเร็ว
หนึ่งสองสามโอเคโอ้ยมือสั่นหมดแล้วมารวมกันมารวมกัน
อ่า
รวมกันรวมกันทีเดียวพอแล้วเจ็บคอ มาข้างหน้าช้าง โอ้ยเจ็บ จะบาปก็วันนี้แหละฉันตะโกนอยู่ที่วัด
ตกลงเปิ้ลเปิ้ลจะส่งให้พี่ใช่ไหมเอ้ยจะส่งให้แม่ใช่ไหม
แม่เดี๋ยวมันส่งแน่เดี๋ยวแม่ตก
แม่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 ถ่ายหรือยัง
ให้ช้างกอดก่อนแล้วแม่ยืนเรียงให้หมดเลย ไปยืนยืนเรียงเดี๋ยวไปเอาเดาไปเลยค่ะไม่ต้องถ่าย
ช้างดีกว่าพี่
โอ้ย
นั่งข้างหน้านั่งบังกับมือ
เออเออนะจะนั่งจะนอนจะทำอะไรก็ทำมาจ้ามาให้หมดนั่งก่อนนั่งก่อนแล้วเดี๋ยวช้างค่อยกอด พี่แป๊ะไปสิจะมายืนยิ้มอะไรตรงนี้
เอาไปเลย เอาพี่แป๊ะมาเข้าไปเข้าไป เข้ามาเลยค่ะ
ไปจ้าแม่จ๋าแม่วราพรนั่งตรงข้างๆน้องมนต์จ้า
แม่เก๋ เอาพี่แป๊ะเข้าไปพี่แป๊ะ
มายัง ไปใครจะไปก็ไป ยายแววล่ะ แล้วลูกสาวฉันล่ะลูกสาวล่ะ ลูกสาวฉันล่ะ
นี่
เอาลูกสาวมายืนข้างแม่กับแม่เก๋
พี่พี่แป๊ะเข้าไปก่อน
โอ๊ยเหนื่อยแล้วเด้อ
พี่แป๊ะเร็ว
กดไลค์กดแชร์กันได้อ้าวกดได้จ้า กดไลค์กดแชร์ได้จ้า
กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์
เด้อ รอช้างกอดก่อนเด้อโอเคงามแจมแจมแจม รัวๆจ้าควานควานหันมาควาน โอ้ยพอแล้ว
อะไรก็อธิษฐานไปในใจก็ได้นะครับผม สาธุสาธุสาธุเด้อเนี่ยเจ้ากดพระครูประกำศักดิ์สิทธิ์พระครูมอเท่าพระครูมอหลวงกำลวงอาเจียง
แม่แม่เอฟ ซี ได้มาทำพิธีลอดท้องช้างนะคะ
มอสดับมอเสดียงมอมะมอจาตัวตับคุณะกุจะกุเตยเด้อเนี่ยเจ้าเตือนกำลวงพุทธเออเนี่ยสุมสานุกอยเหล่านุตวดตูเออเนี่ยพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีเจ้าแม่คงคาวันนี้วันไหนก็รับรู้รับทราบเด้อลูกหลานได้เอาช้างมา อ่าให้บริการพ่อแม่ เอฟ ซี ก็มาพักอยู่ที่นี่วัดจันทร์กระพอเด้อขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีคุณแม่วราพรหนึ่งเด้อแน่สมซาเด้อเนาะกัตุระอ่อนแน่แน่ใช้งามนะสิริมงคลก็ให้บริการลอดท้องช้างเด้อพ่อแม่ เอฟ ซี ในวันนี้ได้ท้องพกสารพลายงามสิริมงคลดลบันดาลโชคลาภวาสนาเงินตราขจัดปัดเป่าสิ่งสไลด์ใดๆทั้งปวงมาลายหายสิ้นเด้อ อ่าให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อเอาเดินไปเลยครับสามรอบครับ อ่าหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเด้อสาธุชาเด้อพระครูประกำเอ้ยในดลบันดาลประทานพรเด้อลอดท้องช้างแน่เด้ออ่าความเจ็บจะได้ความไทยยายไม่ให้บารมีบารมีชื่อเสียงดังไกลไปทั่วโลกทั่วประเทศทั่วราชอาณาจักรเด้อ ขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาไม่ขาดสายกินแบงกันหมดเด้ออิติบูชาจามหาราชาสัพพะเสนหาอรหังสัมมาสัมพุทโธมามายาตรายามดีวันไทยมาราศีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะ
แค่ขี้ฟันได้ยังไง
อ้าวนะชาลิตินะชาลิตินะชาลิติเพียงอ้าวสมปรารถนาเด้อ
สวัสดีค่ะ นี่เป็นของฝากนะคะจากแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ที่ได้นำมา เลี้ยงพวกเราในวันนี้นะคะ ขนมจีนป้าตุป้าน้อยนะคะ น่าทานมากนะคะ นี่ค่ะขาไก่นะคะ เยอะเลยนะคะ ผักเผือกอะไรมีพร้อมนะคะ มาถึงตรงนี้ อันนี้มาของพี่เก๋นะคะ โอ้พี่เก๋ทำมาให้เป็นชุดๆค่ะ พี่เก๋โชว์ให้เปิ้ลดูหน่อยจ้ะว่าข้างในเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรจ๊ะ เออแม่ค้ามา นี่นี่ก๋วยเตี๋ยวหมูจ้ะ โอเค เดี๋ยวเราดูมีมีหม้อน้ำซุปมาด้วย นี่น่ารักมาก จากพี่เก๋นะคะ แม่เก๋ แม่เก๋นะคะ ส่วนอันนี้ มนว่าไงจ๊ะมน
อร่อยค่ะ
อร่อยนี่จ้ะแล้วก็ลอยแก้วนะคะ ผลไม้ลอยแก้วคุณแม่วราพรสั่งมาหนึ่งร้อยถ้วยนะคะ แล้วก็น้องปูจิอีกห้าสิบถ้วย วันนี้รวมเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบถ้วยนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ อาหารอร่อยอร่อยในวันนี้นะคะ มีตรงนี้อุ๊ยคุณแม่ยาวสวัสดีค่ะ ของคุณแม่ยาวมีอะไร แม่ยาแกงเอาใส่รถพี่อันนี้ก็มะยงชิดนะคะ อ๋อโคกโคกมาแล้วจ้ะ โคกกับส้มตำนะจ๊ะอุปกรณ์ส้มตำนะจ๊ะ
ไม่ดีเลยดีเลย
ไปทำร้ายฉันน่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่สายพินนะคะ ได้มาเช่าบูชา ตะขออีกครั้งหนึ่งนะคะ
กำมอเรียง มามามาจาตุปตับคุณอุจะกุเตยเด้อกันเนี่ยก็ถือไปกันไงว่าไงซ้ำไงเริกงามยามว่าเด้อคุณแม่สายพินแน่นาวจูเตือนบูชาตะขอคุดสุกุต อ่าตะขอเกี่ยวทรัพย์ของบารมีพ่อใหญ่เด้อเด้เสียไทยเอ้ยโดยให้อ่า สีดอสิริมงคลกับพลายงามเป็นเจ้าพิธีรับมอบวัตถุมงคลเด้อคุดสุกุต ให้กับคุณแม่สายพินแล้วก็อัญเชิญพระครูประกรรมศักดิ์สิทธิ์ว่าเถามาหมักมามามาส่งมามือมาตือเด้อจะปลุกเสกวัตถุมงคลเป็นตะขอเกี่ยวทรัพย์ กับ แหวนงาช้างจี้หัวใจเขี้ยวงาช้างเด้อกันแน่เด้อบารมีพุทธสถานช้างใหญ่แผ่ไพศาลเด้อ โอ้ มะมะ เป็นแก้วมาลาก
ที่ตำเนี่ย ที่
หนู
ที่ที่ตำมะละกอ
สาม งานบันดาลโชคลาภวาสนาเงินตราดันปัดเป่าในใดใดทั้งปวงอะไรให้เด้อ คนไทยเด้อ ลูกหลานก็ขอให้เป็นเจ้าคนนายคนให้เรียนหนังสือเก่งๆเด้อให้มีบารมีชื่อเสียงดังไกลไปทั่วโลก ทั่วประเทศทั่วราชอาณาจักรเด้อ ขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมามีขาดหายกินในใบใช้หมดเด้อสองรอบครับสามรอบ สองรอบครับอ่าจุนาคอนจุนาศัตรูโมมานเจนเกบะเจระเมื่อเลอคุ้มครองตลอดปลอดภัยโชคดีมีชัยร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเข้าไปเลยครับอีกรอบหนึ่ง อ่าจุนาก็เป็นเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมคนรักคนหลงคนนิยมเสียง เก็บเก็บชุน ชุน ส่งไป ส่งมาเออส่งเออส่งเออเอออ่า อ่า
พอนี่เลยพ่อ
อันนี้ก็ของไหนเจ้าของอยู่ไหนครับอยู่ไหน เอาอยู่ที่นี่เอามา เอามานี่
ครับเสียง
เดี๋ยว
ยืมไม้กันสั่นหน่อย
ครับอนุโมทนาบุญนะครับ
โอ้โอ้
แสดงว่ามามาจาตุปตับคุณ
เดี๋ยวงอน
มาเจอมาหมักมา
อ่า
เออแน่
คุณแม่ได้มาเช่าบูชาตะขอนะคะ จากซุ้มศรีทับไทยของเรานะคะ
ขอเกี่ยวทรัพย์เกี่ยวโชคเกี่ยวลาภเด้อแน่ คุณแม่จิรมนเด้อแน่
คุณแม่ติ๊กจิรมนนะคะ
เรื่องกับกิจการเจริญรุ่งเรืองเด้อกลัวจอบตังกว่ากว่าจะแอบคุณศัตรูโมมันเจนเกบะเจนระ เนี่ยมาแล้ว ได้รถหรือยัง ครับ
แม่ติ๊กจิรมนนะคะเช่าบูชาตะขอนะคะจาก ซุ้มศรีทับไทยนะคะ
โอมาปะปิปิลอมสักกับตรงคงบังสว่างฮะ บูชาจากมหาราชาสัพพะเสนหารังสัมมาสัมพุทโธ มามายาตรายามดีวันใจบารสีส่วนดีลาปูริเนหายะ อะมะเอาเออเนี่ยรายงาม น้อย รายงามยิบเร็ว ยิบ ส่งให้คุณแม่ อ่าส่งเอออ่า รับรับรับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก่อนใครก็จะไปฉลองกับตัว
วันนี้นะคะเราจะมา ฉลองวันเกิดล่วงหน้าให้กับบักลานะคะ ของแม่แม่อายืนเลี้ยงแถวจ้า
ให้โชคดีสุขีวันเกิดสิ่งประเสริฐใจหวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ ที่เตรียมใส่ทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาดคืน ทำสิ่งใด
ก็เราจะฉลองวันเกิดให้กับบักลาฟูจิก่อนนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นมาดามปุ้ยนะคะ เกิดเดือนมีนาเหมือนกันค่ะ คนหนึ่งวันที่ ยี่สิบสาม มีนา คนหนึ่งคือวันที่ ยี่สิบหก มีนาค่ะ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อธิษฐาน
น้ำลายเต็มเต็ม
อ่าแม่เก๋ให้แม่เก๋ให้
ตัวอย่าง Happy birthday to you อารินบอกอะไรวะ
อ่ามาบอกกล้องหน่อยลูก บอกกล้องหน่อยบอกกล้องหน่อย
เดี๋ยวค่อยโอนเดี๋ยวค่อยโอน
อ่ะเดินมาเดินมาเดินมาบอกตรงนี้ มามามาบอกแม่แม่ก่อน
ถึงวันเกิด
มาบอกแม่แม่ก่อนกล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่
นี่แม่พึ่งไม่ได้หวังเป็นแม่ยายหรอกนะ
แม่ยายแม่ยายมาแล้วแม่ยาย
Happy birthday to you.